สวัสดีครับ ผมนายเทิดบุญศรีอารมณ์นะครับในอำเภอสันติสุขนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านดู่พงหมู่2ตำบลดู่พงอำเภอสันติสุขครับก็เพื่อมาดูการบริหารจัดการขยะของชุมชนนะครับบ้านดู่พงเนี่ยก็มีการจัดตั้งธนาคารขยะนะครับ เพื่อคัดแยกขยะส่งเสริมให้มีการ คัดแยกขยะนะครับ โดยการมีส่วนร่วมในการที่จะลดปริมาณการใช้ขยะให้ลดน้อยลงนะครับ แล้วก็คัดแยกขยะโดยเฉพาะขยะรีไซเคิลเนี่ยนำไปขายเพื่อสร้างรายได้นะครับ แล้วก็เป็นการพัฒนาต่อยอดมาถึงการที่จะ จัดตั้งธนาคารขยะนะครับ เพื่อเป็นสถานที่สำหรับรวบรวมขยะ แล้วก็ รับซื้อขยะจากประชาชนนะครับ ซึ่งก็จะส่งผลให้ชุมชนเนี่ย มีรายได้จากการขายขยะนะครับ ซึ่งสามารถนำไปจัดบริการด้านต่างให้กับชุมชนได้นะครับ
ธนาคารขยะตำบลดู่พงเราได้เริ่มต้นดำเนินการในเดือนมิถุนายน 2567 ซึ่งหนึ่งในกิจกรรมโครงการส่งเสริมการคัดแยกขยะในชุมชน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 โดยองค์การบริหารส่วนตำบลดู่พง ได้สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการเพื่อลด ขยะตั้งแต่ต้นทาง ปัจจุบันมีสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการ 89 ครัวเรือน และมีรายได้จากการจำหน่ายขยะ ที่คัดแยกตั้งแต่เริ่มต้นดำเนินการมามีจำนวน 8,000 บาท นอกจากนี้ยังมีการจัดสวัสดิการให้ชุมชน
กลยุทธ์ในการขับเคลื่อนการจัดการในชุมชนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คงต้องเป็นการระเบิดจากข้างในของชุมชนนะฮะถ้าเกิดชุมชนมีความต้องการที่จะขับเคลื่อนร่วมกันเนี่ยการที่จะต่อยอดเนี่ยมันก็เป็นไปได้ง่ายนะครับ ซึ่งในส่วนของบ้านดู่พงเนี่ยก็มีความต้องการที่จะมีส่วนร่วมเนื่องจากในส่วนของปัญหาขยะในพื้นที่ของบ้านดู่พงเองเนี่ย เราไม่มี บ่อขยะนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะ ที่ทิ้งขยะเนี่ยมันก็คงต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ปัจจัยแห่งความสำเร็จของตำบลดู่พงหัวใจสำคัญที่เข้มแข็งของคณะกรรมการ ธนาคารขยะผู้นำชุมชน ซึ่งมีผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลดู่พงร่วมกับพี่น้องในหมู่บ้านได้ทำการตกลงที่จะทำกิจกรรมธนาคารขยะของลูกธนาคารขยะออมบุญกลวิธีในการดำเนินการจัดทำการประชุมรับฟังความคิดเห็น รับฟังปัญหา ของประชาชนในตำบล 2. คณะกรรมการและคณะทำงานของธนาคารขยะ ไปดูงานในธนาคารขยะต้นแบบในที่นี้ต้องขอขอบคุณธนาคารขยะ ของชุมชนบ้านมหาโพธิ์เทศบาลเมืองน่าน 3. มีการประชุมตกลงความรู้กลวิธีที่ได้มาจัดทำแบบและกติกาตามบริบทของตำบลดู่พง การจัดสวัสดิการ 1. สมาชิกมีการนำรายได้ที่ได้จากการขายขยะรีไซเคิล ในรูปแบบบัญชีรับฝากของสมาชิก 2. เกิดสวัสดิการให้กับคนในชุมชน เช่นการ มอบเงินสงเคราะห์ศพให้แก่สมาชิกทุกศพของสมาชิกธนาคารขยะ 3. มีกองทุน การช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง และผู้สูงอายุที่ไม่มีผู้ดูแล 4. จูงใจให้กับสมาชิกเพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม ทั้งนี้สำหรับการจัดสวัสดิการ ก็เป็นไปตามความต้องการของคนในตำบล
ถ้าสำหรับประโยชน์ที่ในชุมชนที่จะได้รับของโครงการธนาคารขยะตรงนี้นะครับก็ สามารถลดปัญหาขยะในชุมชนได้เยอะมากนะครับซึ่งปกติต่อเดือนเนี่ยปัญหาขยะที่เขามา สู่กระบวนการนี้จะมีเกือบตันต่อเดือนนะครับจึงลดปัญหาตรงนี้ได้เยอะมาก แล้วก็สามารถ กำจัดขยะที่สามารถย่อยสลายได้ในชุมชนเองนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทุกเดือนเขาจะได้รับซื้อขยะนะครับเป็นประจำทุกเดือนนะครับ ตรงนี้นะครับก็สามารถสร้างรายได้ให้ครับพี่น้องชุมชนเองนะครับ
ครับสำหรับในส่วนของความมุ่งหวังของโครงการนะครับที่จะให้เกิดความยั่งยืนนะครับ จากภาพที่ท่านเห็นเนี่ยนี่ก็คือเป็นบรรยากาศในสถานที่จริงนะครับที่บ้านดู่พงนะครับ ก็ในส่วนของการเนี่ยเราได้ดำเนินโครงการมาเมื่อช่วงปลายปี 2567 นะครับจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็มีการซื้อขายทุกเดือนนะครับ ซึ่งในช่วงแรกของการเริ่มโครงการเนี่ย เราเริ่มต้นในส่วนของกลุ่มที่มีความต้องการในการที่จะคัดแยกขยะก่อนนะครับ ในส่วนของกลุ่มทางอสมนะครับ ประมาณ 10 ครัวเรือนนะครับ แล้วต่อมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีในส่วนของ พี่น้องในชุมชนเนี่ยมาร่วมด้วยเนี่ยประมาณ 80 กว่าครัวเรือนแล้วนะครับ ซึ่งในส่วนของบ้านดู่พงเองเนี่ยประชากรทั้งหมดมีอยู่ประมาณ 300 กว่าครัวเรือนนะครับ ซึ่งเราก็คิดว่าในส่วนของครัวเรือนต่างๆเนี่ยที่ยังไม่ได้เข้าร่วมเนี่ยก็คงจะได้เห็น ประโยชน์จากโครงการนี้นะครับ แล้วก็ได้เห็นข้อเท็จจริงว่าในส่วนของการคัดแยกขยะชุมชนเนี่ยนอกจากจะเป็นการกำจัดขยะในครัวเรือนแล้วเนี่ย มันยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนนะครับ ในส่วนของ สภาพภูมิทัศน์ต่างๆในหมู่บ้านเนี่ยมันก็จะสะอาดสวยงามมากขึ้น เนื่องจากจะไม่มีในส่วนของพวกขวดพลาสติก หรือว่าขยะรีไซเคิลต่างๆเนี่ยซึ่งถูกทิ้งตามชุมชนนะครับ เพราะว่าทุกคนจะเห็นคุณค่าของขยะแล้วว่ามันมีราคาในตัวของมันเอง ถ้าเราสามารถนำมารวบรวมอย่างเช่นในวันนี้นะครับ นี่ก็ถือว่าโครงการน่าจะมีความยั่งยืนในอนาคตครับ